อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำสี่เคล็ดลับในการดูแลเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับอ่าต้องบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ นอกจากที่จะต้องควบคุมอาหารแล้วออกกำลังกายแล้วทานยาอย่างสม่ำเสมอแล้วการดูแลเท้าก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยปกติคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องปลายประสาทนะครับทำให้มีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับเวลาเดินไปในที่ต่างๆเนี่ยโอกาสที่เท้าจะไปเตะสิ่งของต่างๆทำให้เกิดแผลขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ง่ายกว่าคนปกตินะครับพอเวลาเป็นแผลแล้วเท้าชาก็จะทำให้เราเนี่ยไม่รู้นะครับว่าเราเป็นแผลแล้วจะทำให้แผลเนี่ยยิ่งเป็นมากขึ้นแล้วก็ลุกลามจนติดเชื้อนะครับบางคนถึงกับที่จะต้องตัดขาเลยทีเดียวนะครับดังนั้นสำคัญมากๆนะครับคนที่เป็นเบาหวานจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขอนามัยเท้าให้ดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดแผลหรือว่าเกิดการติดเชื้อที่เท้าจนต้องไปตัดขานะครับดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับสี่เคล็ดลับดีๆในการดูแลเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าสี่เคล็ดลับนั้นมีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่งควรล้างเท้าให้สะอาดนะครับตอนที่เราอาบน้ำตอนเช้าตอนเย็นนะครับแนะนำว่าควรที่จะฟอกสบู่เท้าของเรานะครับอ่าฟอกให้ทั่วเลยครับทั้งฝ่าเท้าหน้าเท้าและโดยเฉพาะซอกนิ้วของเราเพราะว่าบริเวณซอกนิ้วของเราเนี่ยก็จะมีสิ่งสกปรกมาตกค้างได้เยอะนะครับดังนั้นแนะนำว่าควรจะอ่าฟอกสบู่บริเวณซอกนิ้วของเราให้ทั่วถึงนะครับเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดให้สบู่เนี่ยออกให้หมดสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นเช็ดเท้าให้แห้งนะครับสำคัญเลยนะครับควรเช็ดเท้าให้แห้งไม่ควรปล่อยให้อับชื้นเพราะโอกาสที่จะทำให้การติดเชื้อเนี่ยเกิดได้นะครับและนอกจากนี้หมอหมีไม่แนะนำนะครับให้เอาแช่เท้าในน้ำเพื่อที่จะขัดเท้านะครับเพราะว่าโอกาสที่จะทำให้เกิดแผลที่เท้าได้ง่ายนะครับแนะนำว่าตอนอาบน้ำเราฟอกสบู่ล้างให้สะอาดนี้เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเท้ามาแช่น้ำนะครับนอกจากนี้สำหรับใครที่มีเท้าแห้งนะครับผิวเท้าแห้งสามารถที่จะทาครีมได้นะครับเพื่อให้เท้าของเราชุ่มชื้นมากขึ้นครับต่อมาข้อที่สองครับให้ตัดเล็บเท้าเป็นแนวตรงนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานไม่ควรปล่อยให้เล็บยาวนะครับแล้วก็เวลาตัดเล็บเนี่ยให้ตัดเป็นแนวตรงนะครับไม่ใช่แนวโค้งครับเพราะว่าเวลาเราตัดเป็นแนวโค้งแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เล็บเนี่ยไปจิ้มบริเวณเนื้อของนิ้วเท้าเนี่ยได้นะครับทำให้เกิดแผลเกิดเป็นเล็บขบขึ้นมาแล้วก็เกิดการติดเชื้อจนต้องตัดขาได้เลยทีเดียวนะครับแนะนำว่าเวลาตัดเล็บที่ถูกวิธีควรที่จะตัดเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็ไม่ควรตัดสั้นจนเกินไปนะครับให้มีระยะของเล็บเนี่ยโผล่ออกมานิดนึงเพื่อไม่ให้กินเนื้อเข้าไปแล้วก็ไม่จิ้มเนื้อทำให้เกิดเป็นแผลขึ้นมาได้ครับส่วนส่วนตรงที่ตัดแล้วมันคมเนี่ยอาจจะตะไบได้เล็กน้อยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุบางคนนะครับที่มองไม่ชัดนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจในการที่จะตัดเล็บนะครับแนะนำว่าให้คนอื่นตัดให้นะครับก็ให้ลูกหลานมาช่วยตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดเองมองไม่เห็นแล้วไปตัดโดนเนื้อเข้ามาเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดแผลแล้วก็แผลก็ยิ่งหายากอยู่ด้วยนะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้ามองไม่เห็นให้คนอื่นตัดให้จะดีที่สุดครับต่อมาข้อที่สามนะครับให้เลือกถุงเท้าแล้วก็รองเท้าที่เหมาะสมนะครับไม่ควรที่จะเลือกถุงเท้าที่คับเกินไปนะครับแล้วก็ไม่สวมรองเท้าที่คับจนเกินไปยิ่งถ้าเราสวมถุงเท้าที่คับๆหรือว่ารองเท้าที่คับมากขึ้นยิ่งรองเท้าบางยี่ห้อเนี่ยครับโอ้โหบีบตรงหัวนะครับทำให้นิ้วเท้าของเราเนี่ยโอ้โหแคบลงมานะครับก็จะทำให้เกิดแผลได้ง่ายนะครับแนะนำเลยครับว่าควรที่จะหารองเท้าที่หลวมๆใส่สบายๆนะครับเพื่อไม่ทำให้เท้าของเราเนี่ยเกิดแผลขึ้นมานะครับนอกจากนี้แนะนำว่าควรใส่รองเท้าทุกครั้งเวลาออกจากบ้านนะครับไม่แนะนำให้ใส่เท้าเปล่าไปนะครับเพราะว่าถ้าเท้าเปล่าไปเนี่ยเรายิ่งเท้าชาอยู่แล้วนะครับไปเตะอะไรเกิดแผลเราไม่รู้เนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นแผลเยอะเลยนะครับดังนั้นจำไว้ครับท่องเอาไว้เลยครับเวลาออกจากบ้านนะครับควรใส่ถุงเท้าทุกครั้งนะครับต่อมาข้อที่สี่ครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับเราควรตรวจเท้าตัวเองทุกวันนะครับอ่าเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยครับก็อาจจะเสียเวลาสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับดูเท้าของเราทั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเท้าของเรามีแผลไหมมีอะไรฟกช้ำไหมนะครับเล็บของเราอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยตรวจให้ทุกซอกทุกมุมเลยครับถ้าตรวจแล้วมีแผลนะครับเออแนะนำเลยครับให้รีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะทำแผลนะครับแล้วก็อาจจะรับยาฆ่าเชื้อมารับประทานนะครับแนะนำเลยครับว่าอย่าปล่อยไว้นะครับอาจะมีแผลเล็กแผลน้อยอะไรไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปพบแพทย์นะครับแผลเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ลำบากนะครับอาจจะต้องตัดขาเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าตรวจเท้าของเราทุกวันแล้วเกิดแผลให้รีบไปพบแพทย์เลยครับ และนี่คือทั้งหมด สี่ เคล็ดลับนะครับในการดูแลเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะพูดไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับหนึ่ง ล้างเท้าให้สะอาดทุกวัน สอง ตัดเล็บเป็นแนวตรง สาม สวมถุงเท้าหรือรองเท้าที่เหมาะสมนะครับไม่คับจนเกินไปและข้อที่สี่คือตรวจเท้าตัวเองทุกวันนะครับถ้ามีแผลให้รีบไปพบแพทย์นะครับแค่นี้นะครับถ้าทำได้ทั้งสี่ข้อเนี่ยรับรองเลยครับว่าสุขภาพเท้าของท่านเนี่ยดีแน่นอนนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับในรายการหมอหมีมีคำตอบนะครับสำหรับใครมีปัญหาสุขภาพนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย